สวัสดีครับทุกคน EP นี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยว Christmas Market ในทวีป europe กันครับ จะดีสักแค่ไหน ถ้าเราได้มาสัมผัสบรรยากาศเทศกาลอันโรแมนติกนี้ ถึงทวีปที่มีผู้คนออกมาเฉลิมฉลอง มาสัมผัสอากาศหนาวๆ มาดูวิถีชีวิต มาจิบไวน์อุ่นๆ เป็นบรรยากาศที่โคตรจะโรแมนติกเลยครับ และนี่คือ Christmas Market เยอรมนีครับ การเดินทางวันที่ 3 ของเราครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์มา 2 วัน ผมเดินทางจากเมืองเซนต์กาเลน มายังเมืองชวานเกา ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 30 นาทีครับ โดยผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับปราสาทที่มีชื่อว่าปราสาทนอยชวานสไตน์ เป็นมหาปราสาทแห่งยุคกลางครับ ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวในแคว้นบาวาเรียครับ ปราสาทนอยชวานสไตน์เนี่ยถูกสร้างขึ้นจากพระราชดำรัสของพระเจ้าลุดวิกที่ 2 ในปีคริสตศักราช 1864 ซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาแอลป์ครับ ปราสาทแห่งนี้โดดเด่นด้านสถาปัตยกรรมมาก เป็นการออกแบบผสมผสานระหว่างนีโอโกธิสผสมกับมาเนสครับ จนทำให้เป็นต้นแบบของปราสาทในเทพนิยายดิสนีย์ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็จะพาทุกคนเดินทางไปสู่เมืองมิวนิกครับ โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ไปยังจัตุรัสมารีนเพลส เป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางของเมืองมิวนิกครับ ทุกคนครับ บรรยากาศระหว่างทางสวยมากครับ ทำให้ 2 ชั่วโมงในการเดินทางของผมผ่านไปเร็วมากครับ และนี่คือบรรยากาศ Christmas Market ที่เมืองมิวนิกครับ มีผู้คนออกมาใช้ชีวิต พบปะพูดคุย จิบไวน์อุ่นๆ บรรยากาศในตลาดแห่งนี้โรแมนติกมากครับ ผมไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมผู้คนถึงหลงรักเทศกาล christmas เพราะตอนนี้ ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่ตกหลุมรักเทศกาลนี้เหมือนกันครับ เช้าวันที่ 4 จากเมืองมิวนิกสู่เมืองนูเรมเบิร์ก โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครับ นูเรมเบิร์กเป็นเมืองสวยอีกเมืองหนึ่งของเยอรมันนะครับ เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของแคว้นบาวาเรียเลย และเป็นบ้านเกิด ของปีเตอร์เฮนเลนครับ ผู้ประดิษฐ์นาฬิกาแบบพกพา เรือนแรกของโลกครับ พาทุกคนไปชมย่านเมืองเก่า มีวิหารเซนต์ลอเรน เป็นโบสถ์ของนิกายอีแวนเจลิกครับ ตัวโบสถ์เนี่ยปัจจุบันเป็นงานก่อสร้างที่บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ จากความเสียหายในสงครามโลกครั้งที่ 2 ส่วนข้างๆโบสถ์ ก็จะมีน้ำพุแห่งความดีครับ สีทองอร่าม สูง 19 เมตร ได้รับการขนานนามว่า เป็นน้ำพุ ที่สวยที่สุดในเยอรมันครับ เสร็จจากนูเรมเบิร์ก เราเดินทางไปยังโรเทนเบิร์กครับ ใช้เวลาอีก 1 ชั่วโมงครึ่ง โรเทนเบิร์กเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆครับ แต่มีความน่ารักมาก มีความงดงามของสถาปัตยกรรม ครึ่งไม้ ครึ่งปูน ซึ่งเป็นเมืองที่แทบไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามเลยครับ และจะพาทุกคนไปที่จัตุรัสมาร์เก็ตครับ พาไปดูบรรยากาศตลาด christmas ที่นี่ บรรยากาศ christmas market ที่เมืองโรเทนเบิร์กเนี่ย สวยไม่แพ้เมืองมิวนิกเลยครับ จากนั้น เราก็จะมุ่งหน้าสู่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตครับ ใช้เวลาเดินทางอีก 2 ชั่วโมง เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัฐเฮสเซน และเป็นที่ตั้งของธนาคารกลาง europe ครับ เป็นเมืองที่มีความมั่งคั่งที่สุดเมืองหนึ่ง ของ europe ครับ และนี่ คือบรรยากาศ christmas market ที่แฟรงก์เฟิร์ตครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ EP นี้แล้วครับ ผมจะพาทุกคนไปยังเมืองเมืองหนึ่ง เป็นหนึ่งสถานที่ที่ผู้คนขนานนามว่าดินแดนแห่งเทพนิยายครับ และนี่คือเมืองกอมาครับ ด้วยบ้านเรือนยังคงรูปแบบการก่อสร้างที่เรียกว่า half timber นะครับ ก็คือจะเป็นแบบทั้งไม้และปูนผสมกันครับ สไตล์นี้เป็นที่นิยมในยุคกลางมากครับ โดยจะใช้ไม้เป็นโครงสร้างบ้านครับ และนำปูนมาถมส่วนที่เหลือ เพื่อเป็นการประหยัดไม้ทำให้ต้นทุนการสร้างเนี่ยถูกลง และเราก็จะไปเดินเล่นในเมืองกอมากันครับ ในเมืองกอมาเนี่ยก็จะมีงาน Christmas market เหมือนกันครับ บรรยากาศที่นี่โคตรดีเลยครับ ก็จะมีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่จะเป็นสะพานข้ามน้ำนะครับ ตรงนี้หยุดถ่ายรูปสวยมากเลยครับ หลังจากที่เดินเล่นเมืองกอมากันเรียบร้อยแล้ว เราจะพาทุกคนเข้าไปสู่อีกหนึ่งเมืองใหญ่ของแคว้นก็คือเมืองสตาร์ทบูกครับ ใช้เวลาการเดินทาง 1 ชั่วโมง เมืองสตาร์ทบูกครับ ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำอิล เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ครับ สถาปัตยกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมหาวิหารนอตเทอร์ดามแห่งสตาร์ทบูก เป็นมหาวิหารนิกายโรมันคาทอลิกขนาดใหญ่ครับ ที่ได้ชื่อว่าสูงตระหง่านที่สุดใน europe ตะวันตก เป็นความสวยงามของสถาปัตยกรรมในยุคกลางครับ เป็นย่านที่คล้ายเกาะเล็กๆ อยู่ในเมืองสตาร์ทบูกครับ และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีกด้วย ที่นี่ก็มี Christmas market เหมือนกัน เป็นการเที่ยว europe ครั้งแรก ที่เต็มไปด้วยความสุขมากๆครับ และนี่คือบรรยากาศตลาด christmas ทั้งหมดในเยอรมันครับ ผมชอบมากเลยนะ มันมีความโรแมนติก ได้เจอผู้คน ได้จิบไวน์อุ่นๆ ได้เที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ เยอรมันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าเที่ยวมากๆครับ ส่วน EP หน้า ผมจะพาทุกคนนั่งรถไฟไปเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ พาไปล่องเรือดูหอไอเฟล พาไปเที่ยวจุดถ่ายรูปต่างๆในเมืองปารีส ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ